เจริญพร <laughs> โอเคเมื่อกี้ ไลฟ์ไปรอบนึงแต่ว่าลืมเปิดเสียงเนาะ ต้องต้องกดสิ้นสุดแล้วก็กดไลฟ์ใหม่ขออนุญาต ขอบคุณทุกท่านที่แจ้งมานะ วันนี้ วันนี้โครงการรวยน้ำใจเนี่ยไปช่วยเหลือ ผู้ยากไร้ที่อำเภอเสรภูมินะหนึ่งเคสด้วยกันนะเมื่อประมาณสิบหรือสิบเอ็ดโมง ก็ได้ทำการไลฟ์สดเก็บไว้อยู่นะ ก็ทุกท่านก็ไปดูย้อนหลังเอาแล้วก็แล้วกันนะ โครงการรวยน้ำใจเนี่ยดำเนินมาถึงเคสที่ห้าสิบสามในในเช้าวันนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นเคสที่ห้าสิบสี่ กับเคสที่ห้าสิบห้าที่เราจะเดินทางไปช่วยเหลืออยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะ บ้านใหม่ชัยพจน์ ท่านใดอยู่อยู่ใกล้แถวนั้นก็มาเจอกันได้นะที่อำเภอบ้านใหม่ รู้สึกจะบ้านอะไรจำชื่อไม่ได้เนาะ อำเภอบ้านใหม่แหละนะ วันพรุ่งนี้สองเคสพร้อมกันนะเคสที่ห้าสิบสี่กับเคสที่ห้าสิบห้านะก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะกับสมาชิกโครงการรวยน้ำใจทุกท่านนะที่ ที่ได้ ร่วมด้วยช่วยกันสละปัจจัยคนละเล็กน้อย ในแต่ละเดือนเพื่อมา เข้ากองทุนแล้วก็ นำเงินส่วนนั้นเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ ช่วยเหลือคนที่เขาได้โอกาสหรือว่าเป็นกลุ่มที่เปราะบางในสังคมนะที่ควรได้รับการช่วยเหลือจาก จากเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่างพวกเรานะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านมากๆนะมากๆเลยนะ วันนี้เหมือนเดิมเช่นเคยนะมี เนื้อหาสาระธรรมมาฝากเหมือนเดิมนะ เนื้อหาสาระธรรมมาฝากเหมือนเดิม วันนี้มีเรื่องของการพูดนะ เรื่องของการพูดวันนี้ไปเปิดพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองนะ หน้าสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะ พระพุทธเจ้าได้แนะนำเรื่องของการพูดเอาไว้นะ ห้าอย่างห้าองค์ประกอบ พระเจ้าบอกว่าถ้าใครพูด โดยอาศัยองค์ประกอบห้าอย่างนี้เนี่ย วิญญูชนจะไม่ติเตือนนะ พูดที่ไหนใครๆก็รักนะ เป็นการพูดที่ไม่ไม่ขัดหูคนอื่นนะไม่ขัดหูคนอื่นนะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดเนี่ย ควรจะได้ศึกษาหรือได้ได้ฟังเรื่องนี้นะจะเป็นประโยชน์มาก เซลแมนหรืออะไรก็แล้วแต่ประมาณเนี้ย ขายของอะไรพวกเนี้ยนะ น่าจะน่าจะได้ยินได้ฟังเรื่องนี้นะในพระสูตรนี้ พระพุทธเจ้า ให้ ให้หัวข้อนี้ว่าวาจาที่ไม่มีโทษนะ วาจาที่ไม่มีโทษ ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองหน้าสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลาย วาจาอันประกอบด้วยองค์ห้าประการเป็นวาจาสุภาษิต ไม่เป็นวาจาทุพภาษิต เป็นวาจาที่ไม่มีโทษและ วิญญูชนไม่ติเตือนไม่ติเตียนนะ วิญญูชนคือใครวิญญูชนคือคนที่ คนที่รู้จักผิดชอบชั่วดี คนที่มีความรู้นะหรือเป็นผู้รู้นั่นเองนะหรือเป็นนักปราชญ์นะประมาณนั้นนะ เป็นคนที่รู้จักผิดชอบชั่วดีแหละนะประมาณนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย วาจาอันประกอบด้วยองค์ห้าประการเป็นวาจาสุภาษิต ไม่เป็นวาจาทุพภาษิต เป็นวาจาไม่มีโทษและวิญญูชนไม่ติเตียน องค์ห้าประการอย่างไรเล่า ห้าประการคือหนึ่งอ่าข้อหนึ่ง กล่าวควรแก่เวลานะกล่าวควรแก่เวลาอันนี้องค์ประกอบข้อที่หนึ่งพระเจ้าบอกว่าให้กล่าวควรแก่เวลาหมายถึง ดูเวลาเวลาหน่อยจะพูดอะไรนะ รู้จักกาลเทศะนะจะพูดอะไรมันควรจะพูดไหมเรื่องนั้นในเวลานั้นนะอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองคือ กล่าวแล้วตามสัตย์จริงก็คือพูดแต่เรื่องที่มันจริงนะไม่จริงอย่าพูดนะ พูดแต่เรื่องจริงไม่จริงอย่าพูดนะอันนี้คือข้อที่สอง ข้อที่สามคือ กล่าวแล้วอย่างอ่อนหวานนะบาลีเขาใช้คำว่า สรรหาภาสิตาโหตินะ สรรหาภาสิตาโหติกล่าวถ้อยคำที่อ่อนหวานนะ อย่าอย่ากล่าวคำที่มันทำให้คนอื่นฟังแล้วไม่สบายใจอย่างเช่นคำหยาบนะคำเพ้อเจ้ออะไรพวกนี้นะ ข้อสี่ผู้เจ้าบอกว่ากล่าวแล้วอย่างประกอบด้วยประโยชน์คือ พูดแล้วมันมีประโยชน์ค่อยพูดนะถ้าพูดแล้วมันไม่ประกอบด้วยประโยชน์ก็อย่าพูดเลยนะ มันอาจจะ เป็นเวลาที่ควรกล่าวเป็นความจริงเป็นคำอ่อนหวาน แต่มันไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องพูดนะอันนี้พระเจ้าบอกไว้ในข้อสี่นะถ้ามีประโยชน์ก็ไม่ต้องพูดนะ พูดไปเดี๋ยวมันจะเป็นโทษกับตัวเองด้วยนะ บาลีใช้คำว่า อัตถสันหิตาภาสิตาโหติเนี่ยตัวนี้ และข้อสุดท้ายพระเจ้าบอกว่าให้กล่าวด้วยความเมตตานะ จะกล่าวเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้กล่าวด้วยความเมตตากล่าวด้วยความเมตตาจิต พูดด้วยความเมตตาอย่าพูดเพราะ เป็นการจับผิดคนอื่นนะบางเรื่องมันเป็นเรื่องจริงแต่ว่ามันเป็นการไปจ้องจับผิดคนอื่นอย่างเงี้ยหรือมันเป็นการทำลายคนอื่นอย่างเงี้ยก็ไม่ควรจะกล่าว เพราะฉะนั้นจะกล่าวก็กล่าวด้วยด้วยเมตตาจิต พระองค์ตัดตัดตบท้ายว่าภิกษุทั้งหลาย วาจาอันประกอบด้วยองค์ห้าประการเหล่านี้แลเป็นวาจาสุภาษิต ไม่เป็นวาจาทุพภาษิต เป็นวาจาที่ไม่มีโทษ และวิญญูชนไม่ติเตียนข้อนี้สามารถสรุปได้ง่ายๆองค์ห้าคือ <coughs> หนึ่ง ดูเวลาเวลาก่อนจะพูดนะจะพูดอะไรให้ดูเวลาเวลาว่ามันควรจะพูดไหม นะเวลานี้มันเหมาะสมที่จะพูดไหมนะ สองคือสิ่งที่เราจะพูดจะกล่าวเนี่ยมันเป็นความจริงหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ความจริงก็อย่าพูดนะไม่สมควรพูด สาม ควรจะเป็นวาควรจะเป็นคำพูดที่มันอ่อนหวานฟังแล้วสบายหูนะไม่เป็นคำหยาบคำเพ้อเจ้อคำอะไรต่างๆนะ ข้อสี่ กล่าวแล้วมันต้องประกอบด้วยประโยชน์นะถ้าไม่มีประโยชน์ไม่ต้องกล่าวนะถ้าไม่มีประโยชน์ไม่ต้องกล่าวมันอาจจะเป็นอ่ามันอาจจะสมควรแก่เวลาอาจจะเป็นคำอ่อนหวานอาจจะเป็นอ่าความจริงแต่ถ้ามันไม่มีประโยชน์ในข้อสี่ก็ไม่ควรกล่าวนะไม่ควรกล่าวและข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญมากนะ ควรจะกล่าวควรจะพูดอะไรก็ตามด้วยความเมตตาจิต ด้วยความเมตตาจิตไม่ได้กล่าวเพราะเจตนาอย่างอื่น อันนี้พระสูตรนี้นะอ้างอิงจากบาลีปัญจกนิบาตอังคุตตรนิกายนะ พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสอง หน้าสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้เนาะ ห้าข้อนี้มีอีกพระสูตรหนึ่งนะวันนี้นำมาเอามานำเสนอน่าสนใจมากนะพระสูตรนี้ อ่านหลายรอบมากนะ น่าสนใจ พระสูตรนี้เนี่ย พระพุทธเจ้าตรัส ตรัสถึง ความเป็นฆราวาสชั้นเลิศนะความเป็นฆราวาสชั้นเลิศใครอยากเป็นฆราวาสชั้นเลิศต้องฟังพระสูตรนี้นะ ต้องฟังแล้วก็เอาไปปฏิบัติตามมีองค์ประกอบแค่สี่ข้อเองนะ แล้วเราจะเป็นฆราวาสชั้นเลิศนะเป็นฆราวาสชั้นเลิศได้เลย เป็นฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นสูงสุดเลยพระเจ้าตรัสบอกแบบนี้เลยนะ ในพระสูตรนี้เนี่ยอ้างอิงมาจากพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่ หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ข้อเก้าสิบเอ็ดเนี่ย พระสูตรนี้พระพุทธเจ้าตรัสสอนกับท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีนะ หรือข้าบดีนะบิณฑิกะข้าบดี พระองค์ตรัสว่า ข้าบดีในบรรดากามโภคีเหล่านั้นกามโภคีผู้ใดนะ หมายถึงใครที่ปฏิบัติสี่ข้อนี้นะหนึ่ง แสวงหา ทรัพย์โดยธรรม โดยไม่คัดเครียด นะ โดยไม่คัดเครียด ก็คือ อ่าทำอาชีพการงานที่มันสุจริต และก็ไม่เคร่งเครียดกับการ มุ่งหาเงินอย่างเดียวนะ ไม่เคร่งเครียดกับการมุ่งมุ่งแต่จะหาเงินอย่างเดียว ทำมาหากินเป็นไปตามปกตินี่แหละตามตามหน้าที่เราตามปกติไม่ทำงานหามรุ่งหามค่ำจนเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อน อันนั้นเขาเรียกว่าคัดเครียดเกินไปนะ <coughs> ข้อสอง ขันแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่คลาดเครียดแล้วนะ โดยไม่คลาดเครียดแล้วทำตนให้เป็นสุข นะทำตนให้เป็นสุข ข้อสองนะทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ ทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ อ่า ทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำนะข้ออ่าข้อสองเนี่ย หลังจากที่หาทรัพย์มาได้ด้วยความสุจริตแล้ว ก็ อย่าลืมเลี้ยงตัวเองให้อิ่มหนำนะให้มีความสุขนะ บางคนก็หาเงินหาทองมาได้เยอะแยะแต่ก็ อ่าเขาเรียกอะไรตนีเนาะตนีตนีทีเหนียวไม่ยอม ไม่ยอมบริโภคไม่ยอมใช้จ่ายให้มันเหมาะสมกับตัวเอง บางคนเงินเดือนก็เยอะแต่ว่าก็กินอยู่แบบอัตคัดขัดสนแต่บางคนเงินเดือนน้อยๆแต่ก็กินเยอะจนเยอะเยอะเยอะจนเกินไปนะก็ไม่เหลืออะไรประมาณนี้นะก็ให้มันพอดีเนาะให้มันพอดี อ่าข้อหนึ่งพระเจ้าบอกว่าให้ อ่าแสวงหาทรัพย์โดยธรรมโดยไม่คัดเครียดนะข้อสองบอกว่าให้ทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำนะ แล้วข้อสาม พระองค์บอกว่า ให้แบ่งปันโภคทรัพย์นั้นเนี่ยบำเพ็ญบุญด้วยนะ อย่าลืมทำบุญทำทานนะ เงินเดือนโภคทรัพย์อะไรต่างๆที่หามาได้ทรัพย์สมบัติเนี่ยอย่าลืมแบ่งทำบุญด้วยนะอย่าลืมแบ่งทำบุญด้วย และข้อสุดท้ายอันนี้นี่เป็นข้อของเป็นเรื่องของปัญญาโดยแท้นะเป็นเรื่องของปัญญาโดยแท้พระพุทธเจ้าบอกว่า ข้อสี่เนี่ย ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่ หมายถึง เราหามาได้แล้วเราก็อย่าไปยึดติดกับมันนะ มีบ้านมีรถมีเงินก็ ใช้สอยในใน ในปัจจุบันในชีวิตที่มันจำเป็นเท่านั้นเองนะแต่ก็อย่าไปยึดติดกับมันนะอย่าไปยึดติดกับมัน ก็ต้องรู้เห็นรู้อนาคตของมันว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะ สิ้นสลายหายไป มันก็จะพัดพรากจากเราไปนะไม่ไม่เหลือแม้แต่คนรักที่อยู่ข้างๆก็ตามนะไม่ต้องพูดถึงทรัพย์สมบัติที่มันเป็น ของภายนอกที่มันห่างไกลนะ เราก็ต้องมีปัญญาเห็นด้วยว่า มันจะแตกดับสลายไปนะสุดท้ายมันก็ต้องเป็นของคนอื่นอะไรประมาณนี้นะ ก็คือมีปัญญาเห็นโทษของมันนะไม่ลุ่มหลงไม่มัวเมาไม่ยึดติดนะไม่ยึดติดกับมัน พระเจ้าตรัสต่อไปว่าคหบดีกามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่คือ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่หนึ่งในข้อที่เขาแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่คัดเครียดนะ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สองในข้อที่เขาทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สามในข้อที่เขาแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญนะ และข้อสี่คือ บุคคลคนนี้เนี่ยจะได้รับการสรรเสริญโดยฐานะที่สี่ที่เขาไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น ข้อสี่นี้เป็นเรื่องของของปัญญาโดยแท้เลยนะ และพระเจ้าก็ ก็ตรัสต่อไปว่าข้าบดี กามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่เหล่านี้แล ข้าบดีกามโภคีจำพวกนี้เป็นกามโภคีชั้นเลิศ ชั้นประเสริฐชั้นหัวหน้า ชั้นสูงสุด ชั้นบวรกว่ากามโภคีทั้งหลายนะ พระพุทธเจ้าทรงทรงสรรเสริญคนที่ปฏิบัติในสี่ข้อนี้ได้นะสี่ข้อนี้ได้คือ อ่าทำมาหาเลี้ยงชีพโดยธรรม แล้วก็ไม่เคร่งเครียดจนเกินไปนะไม่เคร่งเครียดจนเกินไปสอง ทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำนะให้เป็นสุขให้อิ่มหนำสอง สามแบ่งปันโภคทรัพย์ที่หามาได้เนี่ย บำเพ็ญบุญบ้าง และสี่ไม่ลุ่มหลงมัวเมาไม่กำหนัดไม่ยึดติดกับสิ่งที่เราหามาได้นะ ต้องมีปัญญาเห็นเห็นโทษของมันอยู่เสมอนะไม่ลุ่มหลงมัวเมากับมันนะ เนี่ยพระพุทธเจ้าสรรเสริญคนที่ปฏิบัติสี่ข้อนี้ได้นะว่าเป็นฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นสูงสุดนะ พระองค์ตรัสต่อไปอีกว่า เปรียบเสมือนนมสดนะ เปรียบเสมือนนมนมสดเกิดจากแม่โค นะ แล้วก็นมส้มเกิดจากนมสด เนยข้นเกิดจากนมส้มไล่ไปเรื่อยนะแล้วก็เนยใสเกิดจากเนยข้น หัวเนยใสเกิดจากเนยใส หัวเนยใสปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดา รสอันเกิดจากโคทั้งหลายเหล่านั้น ข้อนี้ฉันใดกามโภคีอากามโภคีจำพวกนี้ก็ปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดาโภคีทั้งหลายเหล่านี้ฉันนั้นแลนะ ผู้เจ้าเปรียบเทียบได้ได้สุดยอดมากนะถือว่าเป็นนักอุปมาที่เหนือชั้นนะเหนือกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลายนะ ในในข้อสี่เนี่ย พระองค์มีตัดที่เกี่ยวข้องอยู่ก็มีเหมือนกันว่า เปรียบเสมือน เนื้อป่าที่ที่ไม่ติดบ่วงเนื้อป่าที่ไม่ติดบ่วง เนื้อป่าหมายถึงหมายถึงสัตว์หรือกวางอะไรพวกนี้นะหมายถึงหมายถึงสัตว์ที่อยู่ในป่า ที่ไม่ติดบ่วงถึงแม้จะนอนทับกองบ่วงอยู่ก็ตามนะมันก็ไม่ได้รับอันตรายอะไรไม่ได้รับการไม่ไม่ถูกเชือกรัดคออะไรพวกนี้นะถ้าเป็นบ่วงนะ เนื้อป่าที่นอนทับกองบ่วงอยู่เนี่ย มันไม่ได้ติดบ่วงนะมันก็ไม่ได้รับอันตรายอะไรมันแค่มันแค่นอนทับเฉยๆถ้ามีนายพรานเดินมามันก็วิ่งหนีได้ตามใจปรารถนาของมันนะมันไม่ได้มีความทุกข์อะไรนะ ไม่ได้มีความทุกข์อะไรเลย อ่ะอันนี้สรุปย่อๆนะสรุปย่อๆว่า อ่า ข้อที่หนึ่งคือ ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะแล้วก็มันต้องเป็นหน้าที่ที่ที่สุจริตนะที่สุจริตไม่ไม่ผิดกฎหมายด้วยนะแล้วก็ไม่ไปเบียดเบียนใครนะไปเบียดเบียนใคร แล้วก็ ไม่ทำงานจนหามรุ่งหามค่ำจนเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อนนะอันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง เมื่อหาหาทรัพย์มาได้โดยธรรมแล้วนะ ก็ ทำตัวเองให้อิ่มหนำให้เป็นสุขหน่อยนะ อยากจะกินอะไรอะไรๆก็ไปกินหน่อยอะไรประมาณนี้นะเลี้ยงตัวเองให้อิ่มหนำให้เป็นสุข บำรุงตัวเองพอตามฐานะนะตามฐานะของตนของตนนะ ข้อสาม อย่าลืมแบ่งเอาโภคทรัพย์ที่หามาได้เนี่ย ทำบุญทำทานบ้างนะทำบุญทำทานบ้าง ข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของปัญญานะ สุดท้ายคือข้อสี่คือไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงนะ มีปกติเห็นโทษ นะมีปกติเห็นโทษโทษของเงินโทษของรถโทษของบ้าน มองให้มองให้ไกลมองให้กว้างมองให้เห็นจุดจบของมันนะ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกนะมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคแบบไม่ลุ่มหลงนะไม่ยึดติดกับมัน นะแล้วก็มีปัญญามองเห็นมองเห็นอนาคตของมันว่าสุดท้ายมันก็จะต้องจากเราไปสุดท้ายแล้วก็จะสูญเสียมันไปนะให้เรามองมองเห็นอนาคตของมันแล้วเราก็จะมีความทุกข์น้อยลงนะก็จะมีเมื่อความทุกข์มันน้อยลงเราก็จะมีความสุขมากขึ้นนะการใช้ชีวิตของฆราวาสมีอยู่สี่ข้อนี้เท่านั้นเองที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญว่า ใครทำสี่ข้อนี้ได้เนี่ยพระองค์ยกย่องว่าเป็นฆราวาสชั้นเลิศนะชั้นประเสริฐด้วยนะชั้นสูงสุดด้วยนะคือเลิศกว่าคนทั้งหลายอ่ะ คนที่ทำสี่ข้อนี้ได้นี่คือเลิศกว่าคนทั้งหลายในในแผ่นดินนี้เลยนะ ข้อสี่พระองค์อุปมาถึงถึงเนื้อป่าที่ไม่ติดบ่วงนะ ถ้าเป็นบ้านนอกอ่าอีสานเนี่ยน่าจะเป็นหนูนะ หนูหนูที่มันไม่ติดบ่วงมันก็นอนเฝ้าบ่วงอยู่เงี้ยนอนทับบ่วงอยู่นะ แล้วพอพอนายพรานเดินมามันก็วิ่งหนีได้ตามปรารถนามันไม่ได้ไม่ได้รับความเจ็บปวดอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ติดบ่วงนะคนเราก็เหมือนกันนะอย่าอย่าให้ตัวเองไปติดอยู่ในบ่วงของ ของเงินทองของทรัพย์สมบัติมากเกินไปนะอย่าไปตกเป็นทาสของมันนะเราต้องเป็นนายของมันใช้มันนะอย่าให้มันใช้เรา เนาะวันนี้มี เนื้อหาสาระประเด็นสองเรื่องสองพระสูตรนะ ตั้งใจว่าจะเอามาวันละสองพระสูตร นะแค่นั้นนะเดี๋ยวเยอะเกินไปจะจะรับไม่ไหวนะ คนพูดก็จะเหนื่อยด้วย <laughs> ก็อนุโมทนาบุญนะกับทุกท่านเดี๋ยว ขออนุญาตแจ้งข่าวบุญพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้จะเดินทางไปช่วยเหลือผู้ยากไร้อยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ สองเคสด้วยกันทีเดียวเลยเพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน มีพระอาจารย์ท่านแจ้งมานะ ก็ได้เตรียม สิ่งของอุปโภคบริโภคไปเรียบร้อยนะปัจจัยอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้เดินทางแต่เช้าเนาะใครอยู่ใกล้แถวนั้นก็ไปเจอกันได้นะไปร่วมกันไปมอบด้วยกันได้นะเนาะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านวันนี้ เหมือนเดิมเช่นเคยนะสวดมนต์สั้นๆแล้วก็ เจริญสมาธิภาวนาก่อนนอนนะแล้วก็ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ เหล่าสรรพสัตว์ด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาสวดมนต์พร้อมกันนะสวดมนต์สั้นๆพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สาธุ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมมัสสา มิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สาธุ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ สาธุและแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เก็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรมีภัยแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งสิ้นเถิด สาธุ เดี๋ยวเรามาเจริญสติภาวนา เจริญสมาธิภาวนาพร้อมกันนะ เหมือนเดิมเช่นเคยวันนี้ก็ เป็นการเจริญภาวนาแบบการละนันทินะ หรือว่าละความเพลินใน ละความเพลินในภพนะ ละความเพลินในการคิด ละความเพลินในการปรุงแต่ง ไม่เพลินกับการปรุงแต่งนะ กลับมาอยู่ที่ลมหายใจ อยู่ที่กาย เนาะ สักสามนาที เจริญพร สาธุขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน เดี๋ยวเรามาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนรักคนชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วในวันนี้ จงเป็นพลวปัจจัย เป็นนิสัยตามทรง ขอให้เกิดปัญญาญาณ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ สาธุ อนุโมทนาบุญนะกับทุกท่านนะ วันนี้ที่ได้มาร่วมกันนะ สวดมนต์ เจริญสติภาวนา เจริญสมาธิภาวนา แล้วก็ ร่วมกันรับฟังธรรมธรรมะจากพระเจ้าเนาะ ญาติธรรมท่านใดอยากให้คนที่เรารักคนรอบข้างเราในแวดล้อมเราเนี่ยได้ฟังเรื่องของการ พูดที่ไม่มีโทษนะก็ลองแชร์ไปให้ฟังก็แล้วกันนะแล้วก็เรื่องของการเป็นฆราวาสชั้นเลิศวันนี้มีมีสองพระสูตรด้วยกันคือเรื่องของการพูดนะพูดยังไงไม่มีโทษนะพระพุทธเจ้ารับรองไว้แล้วว่าให้ปฏิบัติตามที่พระองค์บอกนะ ด้วยองค์ห้าประการด้วยองค์ห้าประการคือ อ่าพูดให้อ่าให้ดูกาลเทศะว่ามันควรพูดหรือเปล่าแล้วก็ พูดแต่ความจริงแล้วก็พูดให้อ่อนหวานให้น่าฟังแล้วก็ ถ้ามันไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด และสุดท้ายคือจะพูดอะไรด้วยพูดด้วยความเมตตานะองค์ประกอบห้าอย่าง พระพุทธเจ้ารับรองว่าไม่มีโทษแน่นอนแล้วก็วิญญูชนไม่ติเตียนไม่ติเตียน แล้วก็ความเป็นคุณสมบัติของการเป็นฆราวาสชั้นเลิศสี่ข้อนะสี่ข้อพระเจ้าบอกว่า ให้แสวงหาทรัพย์ โดยธรรม แล้วก็อย่าเคร่งเครียดจนเกินไปนะ จากนั้นก็ทำตนให้มีความสุขให้อิ่มหนำ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันทรัพย์สมบัติที่หามาได้เนี่ยทำบุญทำทานด้วย และสุดท้ายคือมีปัญญานะมีปัญญาอย่าไปลุ่มหลงมัวเมา มีปัญญามองเห็นโทษของ ของทรัพย์สมบัติให้ได้ มองเห็นโทษให้เป็นนะมองเห็นอนาคตของมันให้ได้ว่ามันจะต้องเสื่อมสลายหายไปแล้วก็แตกดับไปนะสี่ข้อนี้ถือว่าเป็นฆราวาสชั้นเลิศนะพระองค์บอกว่า พระองค์ยกย่องว่าเป็นที่สุดของของคน คนที่ ที่ประเสริฐนะถ้าทำได้สี่ข้อนี้เนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านวันนี้ บุญกุศลใดที่เกิดขึ้นจากการที่อาตมาภาพได้มาแบ่งปันธรรมทานถือว่าเป็นบุญใหญ่ ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านได้มีส่วนส่วนแห่งบุญนั้นด้วยนะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็ขอเจริญพร